สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะแม่น้องแทนได้ยกเสาเฮือนให้ได้พี่น้อง
ไปหามเบิ่ง หามไปก็หามไปโลดนะ
มื้ออีหยังคือเอา คือใส่คนละสนซะอันนั้นนะ บ่าววัดบ่ใส่สนหนึ่ง ลุงแล่นบ่ใส่สนหนึ่ง <laughs> มึงใส่คนละสน ใส่คนละสน <laughs> พ่อใหญ่น้องมะลิ
นอนนำบ่ได้เด้อันนี้
มันสิบ่หักบ่ไม้นี่นะ
มา พออีเล่มานั่น
นาน
ไปหาเบิ่งใหม่
ปลายไม้
บ่ได้การ บ่ได้การ
ปลายไม้
อันนี้พันยาวโพดบ่ ไม้นี่นะ อันนี้พันยาวโพด เด้ผู้นำลุงแหล่ผู้
เอ้า ตำนานก็ได้การเลยลุง
ปิดแน่หลอดไฟนะ
ไปหาลอกผักลอกแน่ดอก ยกแหลมๆ ไปนี่
เอาแล้วนะ พออีเล่
ได้ห้าเสาพี่น้องเอ้ย
เสา
เฮือนแม่ครัวก็อยู่เทิงหมู่พี่น้องเอ้ย ขาเป็ด ละเป็ด
87 เลย
อือหือ
เป็นไง โอ้ย นะ หน้าเสา หน้าเสา พูดแล้ว
ยกเสา
ไปแล้ว นะ เขาได้นะ หน้า 13 นี่
บ่เอามัน บ่เอามัน มันก็บ่มีเด้
นี่ ใส่ตัวนี้ แกสิ
เอามันบิน
แก่พี่ได
เออ ตัวแค่นี้ได้ บ่แม่นบ่
แม่นบ่ เอาให้แน่ได้
เออ จ้างนำลุงแหล่แล้วเฮ้ย
แม่นแหละ
เอา ยังอีกสั่น
มา ยังมา
เอาเหลือบึก
นอกขึ้นรถบ่
มากก็ตั้งอยู่แล้ว
เอาตั้ง
ที่เบิ่ง เดี๋ยวว่ามันถืออยู่บ่
ถือ
เอามาก็ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นเลย มันอยู่ท่านี่
เออ นั่น
แม่นบ่
มันถือ
ถือแล้ว ถือแล้ว ย่อขึ้นแล้ว
ฮะ บ่ เอาตัวนั้นมาไว้อีกก่อน
มา มา
มาไว้อีกก่อน
เออ ม้วนชันนี่มาทาขึ้นน้ำลัง เอาตัวกลางขึ้นก่อนหั่นนะ
กุญแจ กุญแจ
โอ้ย น้องแทนอยู่ในแอวพี่น้องเอ้ย เลือกเสา
ตัวนี้ไป
ตัวนี้มันอยู่แก้นี่วะ
พลิก เออนี่
นี่บ่แม่น
เอาตัวนี้ไป
ของแล้วมันจะเช้าจะมาเก้าต้นของเนี่ยมัน หาย
เดี๋ยวนะเนี่ย ลุง สาย
ว่าไว้เป็นกับมันรถจักร แท่นเอาขึ้นไป
เรื่องนั้นเด้
ว่าเอามันเปียกๆสิก่อนว่ะ
มันรถจักร
มันเล่นที่มันโทรศัพท์
พูดแก้
ไปคือไรมันต้นนี้ตัวนี้บอก
บ่
คือก็คิดว่ามันก็อยู่น้ำกันบอก
อ้าวบาทนี่ สร้าง
มันอยู่ที่ไหนนี่ ปกติตัวนี้ถือว่าเป็นข้อช่องนะ
เออ
ถ้าเป็นข้อช่องเนี่ยมันอยู่พุ่น
นี่
ต้นนั้นต้นนั้นนะ
นี่คือกับที่ยั่วนี่
แม่คือยอมมาใหม่แล้วยอมมาใส่อีกตัวนี้ได้สัก
อ๋อที่ไม่พูดเนี่ย คือมันครับที่ยั่วนี่ นี่เขาปากข้อช่องนี่ตัวนี้
เอาไปพุ่น
มาสาเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เปลี่ยนไหม
เอาตัวนี้ไปพุ่นบ่
เออเอาตัวนี้มาปีก่อน
ที่ไรไปก่อน
เปลี่ยน
บ่เล็ดคอยแต่ว่าต้นนั้นมันอยู่ทับพี่ต้นไอ้ติดพุทธนี่อยู่พุทธ
เออ
เอา
โอ้ยแนวเนาะเขาบ่ทันฟัง
เออ ความขืนแล้วมันยากได้
เอาลงซื่อๆอย่างอื่นก็บ่มีหยังหรอก
อันนี้แหละ เอ้ยกันยก
มาต้นไปพุทธบัด
ส่งเรื่องแอว
เด็กเลยมันแอวบ่มีเดี๋ยวนี้ไปทางไหนจะดึงจะส่ง
ถอดไว้บ่
เบิ่ง
อยู่รุดลงรุดลงบ่
มันจ่อยขึ้นบ่วะ บ่ยางมันตายเว้ย
เดี๋ยว มันยังขับอยู่นี่
เปลี่ยนต้นพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นผิด หามาผิด
โอ้ยจริงๆเลือกเอาทีมันไปหาก็ได้แหละ
นี่ลงลงเอาลงเลยลงเลยปั๊มเลยก็ได้
เอา
เอาต้นยาวขึ้นก่อน
ใช้เช้า
นี่แหละ
นี่แหละจุฬา เฮ็ดให้ หาพี่น้อง ไปอย่างนั้น
ไปใจดีเอา มันงับบ่ได้
ที่นั่นเขาจะไปกิน จะเอาไว้
เอา
ไปได้
อายุคือฮะ ให้จอด
คนละต้นบ่วัน
ชวดยางต้นนั่น
บ่ให้ยกขึ้นให้เพิ่นสอดไม้
นี่นะครับ
ตัวเองเป็นคนดีดเนาะนั่นสิไปชวดต้นไม้
คุณพ่อ ท่านพ่อมาทีหลังพี่น้องเอ้ย
แน่เนาะ โอ้ยข้าจะเครื่องข้างเนาะ เดี๋ยวสิ
ครับดู
เนี่ย
ไปทางพูดแล้วจ้ะเออไป
ไปเลยไปเลยไปเนาะไปเลยก็เอาไปไปเลยเลยเฮ้ย
ตั้งอีกแล้วนี่
นี่แหละเอานี่กันนี่ นี่กันนี่
อืม
ไม่นะ
บ่หาไม้แมว
พลิกก่อน
หาไม้ค้ำปลายบ่
เดี๋ยวไปห้อง
ค้ำปลายตัวยาวนี่บ่หาไม้
โอ๊ยบ่นั่นดอก
บัวใช้แมวดอก
พลิกเลยฮะ บ่แม่น
เอา
ประธาน
เอา
เสียเลย
เอาแท้จริงอ่ะ
คนเคยรู้
บ่แบ่งครึ่งละ เอา6 เซนเด้อ แต่บ่คือกันไหน มันสิครึ่งสิเข่งพุ่นผู้ใส่แว่นพุ่นมาบ่ฮู้จักครึ่งนั่น
เอาเนาะ
อีกแล้วบาดไป
บ่แล้วยังบ่ได้
นี่ขาว
ไปก่อนเดี๋ยวตีมันก่อน
อีกบาทนึง
เอาอีกบาทนึง
นี่เลย ว้าย
ยังหัก
มันหักแล้วบ่
โอ้ยก็มันหักมันหักแค่พูดไปว่า
บ่มีเล็กบ่
นี่
เอาขึ้น
พริกแชมนี่ฮักนี่หน่อย
เขากี่งูมันหัก
เอามันคือแตกซะ
บ่เอาเลย
โอ้ยเสามันเถิงแล้วถึง
จักปีแล้ว เขาเลยแก้มาเลย
มันหน่อย
เป็นได้เอา
เหยียบตีนมันแน่
ไปหนึ่งสองสาม
เอา
อยู่เข้าไป
แต่มันได้2 ปีเลย
อีกนะ
หยุดเอาใช่แล้วมันใช่ แต่มัน
คือตาเซียวนำเท
ใช่ใช้ตอนจะตัดติดเอา นิ่งๆไปใต้จะไปตรงทางใต้ผมดู นายฟัง อย่าเห็นนะเห็นมา
นอนก้อนข้าว
ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็ได้ แม่นบ่
ยก
ใช้พวกยังบ่กิน
อ๋อที่ช่วยได้ไปยกจะบ่ขึ้น
อ๋อ
หากระบดดิ้นน่ากินนะ
อะไรเบิดว่ะ
แม่นบ่
พลิกอีก
ยังปีนซ้ายปีนขวาอยู่
มันยังแหน่งอยู่บ่
หัวเช้าเลย ไอ้แค่ต้นในลงก่อน
กักแล้วให้ก็แล้วแล้วครับมาเขาย่อลงนั่งเขียนนั่ง ย่อจะขึ้นอยู่บ่ย่อนี่นะ
ไป
ยากเขา
ไปนะ
ยากยังแต่ในยากเอาไว้กลางลูก
เออ
ขึ้นอีกอ่ะ
ป่าเจ้าปิ่นเอา
คำว่ามาเขาปิ่นหักปิ่นหาเองมันดอกไปปิ่นป่าเขาเนี่ย
ยกขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนกับพักไก่พักเป็ด
อ๋อคน
บ่มีแน่ตัว
นี่เลยเนาะ
ยูตะเวนออก
มันตามเห็นบ่ดีถือตาตะเวน
มัน
ไว้บ่
ใหญ่มาก
ว้ายนอน
เอียง
มวยไม่ออกอยู่ ตัวกูขึ้น
เฮือนนี่เฮาก็ไหวนะเฮาก็มันอยากเอียงลงไปทางหน่อยหนึ่งเนาะ
ต่ำ
วันนี้สุดลง ไปไหน ทางนี้ได้ใช่บอก
ได้แล้วมีไฟมาใกล้ดอกบ่ให้ได้น้อยมาใกล้ได้เหรอ เอาตัวนี้
ตัวนี้ผัดตีนหักโปะ ปุ่มอันนะโปะมันหัก แตก
เยอะ
คนแนมมึงรู้อยู่ดอกบัดนี้เพื่อนตัวนี้
บ่แนมตาบ่ดีก็บ่ได้
บอกใช้คนมาเบิ่งชมเพื่อนมาเนี่ยก็สร้างครับเลย
<laughs>
อันนี้
แล้วจะปลูกก็บ่อยไว้
ที่คน ไปงูเลยกี่เดือนใต้แห้ง
ปล่อยปูนไว้
เราแค่เงินคือสิได้เงินเด้อ
ก่อนไม่แก่เองอย่าง นั่นแหละครับพวกเธอ อีหยัง
อะไรดอกมันดอกแล้ว
10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย เสา
ข้ามไปต้นเลย
อ๋อ ไปไหมไม่เส้นไม่เส้นไม่ใช่ มีเป้าผู้อยู่ห่างนะ เอาไม่อันนั้นนะ เอากาบมันนะ มีอ่ะ
เสาเงินแม่น้องแทนพี่น้อง แม่น้องแทนสิอัน เล่าให้ฟัง10 กว่าปีแล้วพี่น้องประมาณ10 ปีนะเพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนนี่ก็8 ปี9 ปีเพราะว่า เพิ่นก็มีเหตุผลเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เพิ่นอยู่มา อยู่ไป8 ปีเนาะ8 ปีเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะ เสียชีวิตเพิ่นก็ แม่น้องแทนก็อยู่กรุงเทพเนาะ
เลือกเลยเลือกไปเลือกไปเลย
แม่ แม่น้องแทนอยู่กรุงเทพแม่น้องแทนก็เอาลูกเพิ่นขึ้นมา
ฟ้ามันก็ล่มแหละ
เอายังใช้เห็น
มันตาเขาเลือก
ไม่ข้าม
เขาเลือก
ข้ามบ่ได้ รถเหยียบมันเด้ ตอกให้แม่ตะปูนะพุ่น ตะปูซี่นะเจ้าตะปูอันนี้บ่ไทย
ซึ่งจะมีเช้าเจ้าบ่ดอก มันมีเสาเดียวบ่ตัวนี้นะ เสาแก่นี่
สอง
เด้ คือเสาหนึ่ง เด้ เสาหนึ่ง
ตอกคำทอดตะปูนะ
สูงอยู่บ่
เฮ้ย ว่าพีแล้ว
เสาที่สี่พี่น้อง
พูด พูด
ทั้งอยู่เฮือนกับผักไก่ ผักเป็ดอยู่
งาม
กินปากเนื้อบ่
ชี้ว่าเนี่ย
โอ้ย บักดำเอ้ย
ทางเหนือทางใต้ก็ได้ทุกคนตัวนี้
เขาว่ามีอันเดียวนี่ ยกผู้เดียวก็เบาไว้
มานี่บ่มานี่ โอ้ย มีจักความกูยัง
เด้อ มานี่มาไหนบ่ เจ้าก็ว่า
ถ้าพอกันมา
ว่างส่วนหัวอยู่
จะใส่ทางหน้า ใส่ทางนี้
แม่นบ่
บ่ได้มาบ่นี่นะมึงนั่น ก็มีแต่กินแค่เขาอะ เอาสิ ไปส่งเอา
แทน เดี๋ยวจะไปแทน แทนฉลาดอันนี้มันไปเอาจอกอันนั้นลงมันนั่นน่ะ
ตีนนี่
เออ เชือกนะ หาจับเชือกนะ ใส่ไม้มึงดู เออ สิลอง ของดินเนี่ย น้องมันตกโต่งเฮ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนพี่น้อง แม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ลาเด้อ บ๊ายบาย